ได้ค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตที่ 17 ค่ะ ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 1/2566 ค่ะณ ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ นางรุ่งรัตนาบุญหลง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 17 ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 1/2566 โดยมีคณะกรรมาธิการธรรมาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ
สำหรับการประชุมครั้งนี้ครับคณะกรรมาธิการภิบาลจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งเป็นการประชุมครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ส่วนราชการเองได้ทราบบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกำหนดทิศทางนะครับและโครงการแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณในของกลุ่มจังหวัดเองเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการคัดเลือกโครงการในการสอดส่องของคณะกรรมการการเบิกจ่ายงบประมาณและปัญหาอุปสรรคในภาพรวมทั้งหมดนะครับงบกลางการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินก็เช่นเดียวกันของอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีนายดอนปรมัตถ์วินัยต่อเนื่องครับในช่วงบ่ายเองเวลา 13:30 น.นางรุ่งรัตนาบุญหลงผู้ตรวจราชการนายกสำนักนายกรัฐมนตรีเขตที่ 17 ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ตรวจประเมินรักษามาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกหรือว่า GECC จำนวน1แห่งนะครับที่กระทรวงพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์และสอดส่องโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์มะขามแปรรูปนะครับโอท็อปพรีเมียมและช่องทางการส่งเสริมการตลาดแบบ New Normal ที่กลุ่มแปรรูปมะขามบ้านปากออกตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์